สวัสดีครับ โอ้ยปวดขี้ปวดขี้โว้ยปวดขี้ปวดขี้โว้ยปวดขี้ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหนอุ้ยห้องน้ำห้องน้ำรู้ไหมห้องน้ำอยู่ไหนอะห้องน้ำเหรอต้องไปทางซ้ายอะขอบคุณมากครับ ทางซ้ายในห้องน้ำเออเข้าได้ไหม มันล็อกมันล็อก กูทำเตี่ยอะไรผักทำเตี่ยอะไร ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำห้องน้ำปวดขี้ถอยมาปวดขี้ ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหน นี่คนนี้น่าจะรู้นะฮะ คุณ ห้องน้ำอยู่ไหนครับ อ้าว อะไรวะห้องน้ำอยู่ไหน แค่นั้นเองไม่ตาขาววะ ห้องน้ำอยู่ไหนรู้ไหมห้องน้ำอยู่ไหน ฉันไม่รู้ ไม่รู้หรอข่าวทีนึงข่าวดีเฮ้ยปวดขี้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 ห้องน้ำอยู่ไหนครับห้องน้ำอยู่ไหนครับห้อง กู ขโมยเงินแม่งเลยห้องน้ำอยู่ไหนครับ ห้องน้ำอยู่ไหนห้องได้ได้ ห้องน้ำอยู่ไหนไม่รู้โอเค รู้ไหมครับห้องน้ำอยู่ไหนครับอ้าวคนนี้น่าจะรู้แล้วห้องน้ำอยู่ไหนครับ บอกว่าห้องน้ำอยู่ไหนไง หืม กระโซเฮียอะไรบอกจะเอาห้องน้ำไอ้สัส ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนครับห้องน้ำอยู่ไหนครับ เฮ้ยปวดขี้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 เอ๊ะ อันนี้น่าจะรู้นะครับสวัสดีครับห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะรู้ไหมอ้าว แค่จะถามห้องน้ำทำไมต้องไม่มาว่างนั่งต่อยกับมึงหรอกห้องน้ำเอ้ยจะโอ้โหห้องน้ำกูไหน เฮ้ยปวดขี้ถอยไปถอยไปถอยไป ห้องน้ำแสงอะไรวะ ห้องน้ำ เออโอ้ยเต็มหน้าเต็มหน้านี่ห้องน้ำกู ห้องน้ำกูอยู่ไหนได้ไหมห้องน้ำกูอยู่ไหนห้องน้ำกูอยู่ไหนห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำกูอยู่ไหนโอ้ยปวดขี้โอ้ยมึงห้องน้ำกูอยู่ไหนมึงรู้ป่ะ มึงรู้เปล่ามึงรู้เปล่าห้องน้ำอยู่ไหนอะจับไข่แม่งอ้าว ใช่ป่ะ ทำไมลุงไม่เข้าไปอ่ะ อุ้ยอันนั้นแสงอะไรอ่ะ อ๋อ mission นะฮะ
Dead man walking.
หลังจากที่ Ezio หายปวดขี้เรียบร้อยนะฮะดู Auditore นะฮะชื่อประตูฮะ ซึ่งเป็นนามสกุลของ Ezio นั่นเอง พ่อ เฟเดริโก กด E ใครตีหัวกู โอ้คุณเอโซฉันขอโทษเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคนไปไหนหมด มันเอาตัวพ่อแล้วน้องไป to the เฮียอะไรอ่านไม่ทันแล้วแม่กับน้องสาวล่ะ กับพี่อ่ะ คลอเดียเป็นไงไหม เป็นไรไหม เย็ดไม่เป็นไรแต่ว่าแม่ช็อกอยู่อ่ะ
It's not safe here.
ทีนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว
Place you can take them.
มันมีสถานที่ใดไหมที่ปลอดภัย
Good.
ได้บ้านพี่สาวฉันเอง โอเคเดี๋ยวฉันจะไปหาพ่อเองระวังตัวด้วยนะท่านเอซิโอ พวกทหารจะเฝ้าดูคุณเป็นพิเศษโอเค แปลถูกปะวะไปที่ Palazzo Tower นะฮะ Palazzo Tower อยู่ไหนนะ โอเคต้องระวังทหารแม่งจับตาดูกูเป็นพิเศษคนหล่อก็อย่างเงี้ยใช่ป่ะหล่อไงหล่อขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยครับรีบทำภารกิจเนี่ยนะ ภารกิจนี้รู้สึกจะได้ชุด assassin แล้วหรือเปล่า เนี่ยภาคนี้ผมก็ไปซื้อในจัดใน Steam ตอนลดราคานะฮะก็ ช่วงไหนวะปีใหม่ไงใช่ป่ะที่ลดเยอะๆนั่นแหละเฮ้ยยึบมา เฮ้ย ฮึบ เก่าละ ผมชอบภาค2ตรงที่ว่าแม่งวิ่งเล่นในอิตาลีเวนิสนั่นเองนะฮะ ตรงนู้นเหรอ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะไม่เหมือนภาค3ภาค4นะฮะ อ๋อเข้าใจเข้าใจ รอกาดมาดีกว่าครับเราต้อง assassin นิดนึง Warning Restrict Area พื้นที่ส่วนบุคคล <laughs> อ้าวคุณจะมึงจะเดินไปไหนเนี่ย ได้ พ่อมึง ยัง ฟัก ทำไงอ่ะ คุย ไม่มี assassin รอบข้าเลยหรือไงวะ เออ เรียบร้อย จัดไปหนึ่งบันไดก็มีจะมาปงมาปีนโอ เคครับไปเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไหนวะ หนึ่งตัวตรงนู้น ถ้ากูปีนแบบไม่สนใจพวกมึงอะ ไม่เห็นกูจริงด้วย เอาเห็นเฉยเลยสัตว์ ไม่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 ผมมาดีครับ มาช่วยพ่อ พ่อผมถูกจับ ไม่เห็นกูแล้ว งงงงโง่มากเลยนะ ผมมาช่วยพ่อครับ พ่อ พ่อจ๋า เอสโออยู่นี่ พ่อเกิดอะไรขึ้นน่ะ
Took a bit of a beating, but I'm all right.
เดี๋ยว
What of your mother and sister?
ใช้เวลาหายใจก่อนลูก ฉันพ่อสบาย ดี
Meta took them. Yes. Wait.
แล้วแม่กับน้องอ่ะ
This would happen?
สบายดี
Not the way it did, and not this soon. Doesn't matter now. What do you mean? Explain!
พ่อหมายความว่า ไงอธิบายหน่อย
There's no time. Listen closely.
ไม่มีเวลาแล้ว
Return to the house.
ฟัง
In my office is a hidden door.
กลับไปที่ บ้าน ในออฟฟิศพ่อมีกล่องอยู่มี
Use your tag to find it. Beyond lies a chest. Take everything you find inside.
ประตู ลับจะมีเนี่ย take everything you
Much of it may seem strange to you, but all of it is important.
find inside ก็ เก็บทั้งหมดที่อยู่ในหีบในกล่องอะไรนั่น
Do you understand? Yes.
เข้าใจไหมครับ
Good.
ดี ไปซิโอไป ตบ ต้องไปที่บ้านฮะ ก็ประมาณว่า พ่อมันโดนจับนะฮะ แล้วไอ้โซ่ก็ถามว่าพ่อเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยอะไรอย่างงี้ พ่อมันก็บอกว่าไม่เป็นไรพ่อสบายดี สิ่งที่ลูกต้องทำก็คือไปที่บ้านกับ return to home กลับไปที่บ้านแล้วก็ไปหาประตูลับที่อยู่ในห้องทำงานพ่อ in my office นะฮะ ก็แล้วก็จะมีกล่องมีหีบอะไรอยู่นะฮะ ก็หยิบทุกอย่างที่อยู่ในกล่องนั้น โอเคนะ เข้าใจไหม SEO SEO บอกว่าเข้าใจครับพ่อ โอเคฮะ ก็เนี่ย นายก็ได้ยินเสียงปืน เอ้ย เอ้ย เชี่ย โอ้ สัตว์เอ้ย ได้ ไหนๆก็ลงมาหามึงละ ก็ในกล่องนั้นก็จะเป็นชุด Assassino นี่เองนะฮะ ไปไปไปบดขี้บดขี้ ไม่ใช่ครับ นี่เจอบ้านละ เฮ้ยจะ เฮ้ย ขึ้นข้างบนดีกว่า ปลอดภัยกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยจุ๊บ ถึงปะวะ เฮ้ย เย่โคตรเหนือมนุษย์ ลง ลง ลงสิ ลง โอเคครับ เข้าบ้าน เข้าบ้าน กดอะไรวะ กดชิป ภาค2นี่งงๆนะฮะ Accept Find the hidden room หาห้องลับ
Father said there was a door here.
กด E นี่ไง เอ้า แล้วกูจะกดไอ้นี่ทำไมอ่ะ โอ้โห ลับมากเลย กดชิปก็เปิดได้ไรบ้า นี่ไงกล่อง มีเงินอยู่ 20 บาท ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พ่อหน่อย ทุย นี่ครับชุด งา ทำไมผมขาวเฮ้ย เกมนี่ เกมเก่าแล้วก็เงี้ย Hidden Blade ใช่ป่ะ ใช่ Hidden Blade Hidden Blade กับจดหมายสารอะไรอย่างงี้นะ
Messer Roberto.
ตอนนี้เราจะมี นี่ยังรอ เราจะมี Hidden Blade แค่ข้างเดียวอยู่นะฮะ แล้ว ผมไม่สปอยกันเล่นไปตามเรื่อง ผมก็ยังเล่นไม่เคยเล่นภาค2เลย เคยเล่นมันผ่านที่คอมพี่ฮะ ก็ผ่านๆเชื่ออะไรเนี่ย ทาริตอเร่
What with the swords?
เฮ้ย แล้วดาบนั่นน่ะ
Supposed to arrest me? No.
No เหี้ยอะไร
What do you want then? For you to die! Well,
อะไรเนี่ย
it's not going to happen. So why don't we explore other options? There are no other options!
อื้อหือ เคาน์เตอร์หลอกกว่าเยอะ โอ้ยสัตว์เอ้ย เออ เออ มึงไอ้กูฆ่าดีๆเถอะ กูไม่อยากฆ่าคน เก็บดาบแป๊บ รู้สึกดาบนี้จะสวย เก็บไม่ได้เหรอ เอาแล้ว Hidden Blade เมื่อกี้อ่ะ มันเจ๊งอยู่หรือเปล่า เอากูจะ pick up weapon ยังไงวะเนี่ย เราจะวิ่งเท้าไปก่อน เห็นท่าไม่ดีเดี๋ยวค่อย เจอละ ปีนนี้เลยแล้วกัน ฮึบ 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 อะไรวะ สีขาว เนี่ย เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย ไม่ใช่ เชี่ยแหละ โอ้ อะไรมึงเนี่ย เห็นกูได้ไงวะ โคตรมั่วเลย โอ้ ไม่ เป้าหมายกูไม่ใช่พวกมึง กูจะไปช่วยพ่อ นี่เจอแล้ว เข้าประตู ไอ้สัสเข้ามา เออ จะด่าผับพี่มึงเหรอ ทำเหี้ยอะไร ด่าทำเหี้ยอะไร กูจะแบกศพมึงทำไมเนี่ย ไปละ ก็ประตูโคตร ไฮเดฟินิชันเลย ประตู HD มาก
Ezio Auditore?
เอซิโอ
What are you doing here at this hour?
มาทำอะไรดึกๆป่านนี้เนี่ย
I don't...
มันฉัน
Wait, child.
ใจเย็น เด็กน้อย
Take a breath.
หายใจ ก่อน
Collect your thoughts. My father and brothers have been imprisoned.
พ่อและ น้อง
I was told to bring you this.
ถูกจับตัว อะไรวะ
I see now.
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
It's a misunderstanding, Ezio. I'll clear everything up. How?
อย่างไรอ่ะ
The documents you've given me contain evidence of a conspiracy
ก็ไอจดหมายที่เธอให้ฉันมามันเป็นหลักฐานอะไรสัก
against your family
อย่าง
and against the city.
I'll present these papers at their hearing in the morning, and they'll be released. Thank you, signore.
ขอบคุณมาก ซินยอเล่
Of course, my child. Do you need a place to stay?
ไม่ เป็นไรเด็กน้อย มีที่ให้อยู่ไหมล่ะคืนนี้มาเลย
No, grazie.
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับฉันต้อง ไปเพียซ่า
Don't worry, Ezio.
ไม่ต้องเป็นห่วงเอซิโอ
Everything is going to be fine.
ทุกอย่างจะเรียบร้อยพูดเหมือนตำต้องไปไหนเนี่ยโอ้ได้แค่100 บาทก็ดีกูได้ยุดมาแล้ว เขาเรียกว่า Assassin Rope Acquire เขาเรียกว่าท่ากวักลมนะฮะ Broken Hidden Blade Acquire ได้หรอมัน Broken อยู่อ๋อรู้แล้วทำไมเราใช้ไม่ได้มัน Broken อยู่นี่อ๋อเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่ Hidden Blade เลยเนี่ย 2,300กูมี 3,100โอ้ใส่ชุดหนังเหลืออยู่800นะ นี่ชุดหนังไม่เห็นมี โอ้ กูใช้มือต่อยกับมึงก็ อะไรของมึง หนีกันใหญ่หนีกันใหญ่ assassin ที่ไหนเขามาวิ่งโล่งแจ้งในถนนนี้วะไอ้บ้า assassin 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 แบบกูเนี่ย <laughs> อยู่ไหนวะเครื่องหมายอัศเจรี ขึ้นนี้กันครับปีนตึกไป น่าจะเร็วกว่านะ ฮึบ ทางไหนทางนู้น ดูไงฮึบ โอ้ย Last man standing เหมือนมวยปั้มอ่ะ
Why? Never mind. I don't want to know.
เฮ้ย พ่อเรานี่หว่า พ่อกับน้อง อ้าวไอ้เชี่ยนี่ทรยศกู ทรยศกู ฉันเก่งว่าฉันจะไม่ได้จดหมายอะไรเลยเขาโกหก
Get closer.
ฉันต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ไอ้เชี่ยอ้วนเดี๋ยวก่อน
In the absence of any compelling evidence to the contrary,
เร็วมาก ทุกอย่างจะเรียบร้อยเหรอ
you and your collaborators are hereby sentenced.
ฆ่าเด็กเนี่ยนะ นี่ยังเด็กอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย พ่อ กูจะฆ่ามึงแบบทุกอย่างที่มึงทำ โอ้โหเชี่ยชุดทองด้วย มึงอย่าง่ายเฮือดาบ ฆ่าเขาซะ เจ้าหนูแกต้องวิ่งให้เร็วที่สุดได้กูจัดให้กูหาพ่อ พ่อพี่ถามพ่อมึงเหรอกูจะดูพ่อเออ กูจะดูพ่อกู ปีนก่อนไอ้สัตว์ปีน ปีนกาดปลาหินได้ ปีน โอ้ยพ่อ โอ้ยยังเด็กอยู่เลยน้องเอ้ย ข้า โอ้ยเชี่ยโอ้โหไม่เป็นไรเลยดีดีดี รอดแล้วรอดแล้วหาที่แอบแป๊บ แม่ง เซ็งเซ็งเดี๋ยวเครียดแป๊บ ก็ sequence 1 complete ตอนนี้ Ezio กำลังโดนหมายจับนะฮะ โอ้ยโดนฆ่าแบบ มีเด็กด้วยแล้วคนแม่งไม่อะไรเลยเหรอวะ
I've got a little request for you.
เราอยู่ ที่ฟิออเรนตินา
I've identified several strange markings that I've discovered right across Renaissance Italy.
ปีคริ สต์ศักราช 1476
Now, I don't know what they're doing there, but I want you to help me find out. Rebecca has marked their general location in the database with an eye icon, and she's made them glow as well. Keep an eye out.
อ้าวนี่ใครเนี่ยหัวสตรอเบอรี่อ้าว
Ser Ezio, thank God.
ท่านเอซิโอขอบคุณพระเจ้าอ้าวอ่านไม่ทัน ฉันสาบาน
But there were so many guards.
ฉันจะหยุดมันให้ได้ฉันสาบานแต่ว่า
Please,
การ์ดพวกนี้มันเยอะมาก
I need to get you out of
ได้โปรดมากับฉัน
They're safe.
แล้วแม่กับน้องพี่สาวฉันล่ะ
I'll promise you that.
พวกเขาปลอดภัยดี ไม่ มันอันตรายเกินไปที่จะ
My sister's house,
เดินไปด้วยกัน
just north of the
พวกเขาอยู่ไหนเขาอยู่ที่บ้านพี่สาว โอ้ยหวานไม่ทัน โอเค I'm on my way ฉันกำลังไปที่นู่น เดี๋ยวฉันจะไปที่นู่น บ้านพี่สาวอยู่นู่น ดาบกูก็ไม่มี ไอชิบหาย นี่บ้านเรานี่หว่าแล้วทำไม กาดเต็มงั้นวะ เดี๋ยวผมยังไม่คล่องระบบเคาน์เตอร์ของภาคนี้เท่าไหร่ เอ้ยเฮียละ ตายละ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  กูไม่รู้ กูไม่เกี่ยว กูมาซื้อข้าวเหนียวให้แม่ โอเค อยากเปิดแบบตรงเนี้ย เปิดไงวะ กาดยังไม่มีนะฮะ ก็มีแต่พวก เนี่ยดาบ ขอดาบหน่อย โอ้ โอ้ย กูไม่สู้มึงก็ได้สัตว์ กูไปก็ได้ เชี่ย โอ้ย บ้านพี่สาวมึงอยู่ไหนเนี่ย ตามกูมาทำไม กูขอโทษ กูขอโทษ เชี่ยแล้ว ตามกูเต็มเลย อ้าว ไม่มี นั่นไงบ้านพี่สาวอยู่นู้น ใจเย็น ใจเย็นพ่อหนุ่ม นี่ไง ประตู หลังคาแดง ไม่ใช่น้ำตาล เอื้อ ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู โอ้โห นี่มันลงเตี้ยมนี่วะ
Think we have the wrong building.
No. No, this is it.
ฉันคิดว่าเราน่าจะมาผิดตึกนะเนี่ย ไม่ ที่นี่แหละ โอ้โห ใครอะ
It is a pleasure to make your acquaintance, Messer Ezio. Annetta speaks quite highly of you. I can see why.
I appreciate the kind words, Madonna.
Ti prego, call me Paola.
ได้โปรดเรียกฉันว่าพาว
Thank you for offering your home to my family, Paola.
ร่า
It was the least I could do.
น้องพอลล่าป่ะน้อง <laughs> พอลล่า
Perhaps you...
เอาไม่ใช่เหรอ
No, grazie. I can't stay.
Why?
ไม่ไม่ขอบคุณ ฉันอยู่นี่ไม่ได้ทำไมอ่ะ
Where are you going?
คุณจะไปไหนเนี่ย
Kill Uberto Alberti.
ฉันจะไปฆ่าอุเบอร์โตอเบอร์ตี้อะไรวะ
I understand your desire for vengeance, but the Gonfaloniere is a powerful man.
ฉันเข้าใจกับการแก้ แค้น
You are not a killer, Ezio.
Spare me the lecture.
คือตอนนี้เรา
But I can make you one.
ดาบเรากระเด็นไป แล้วฮะ
Why are you going to teach me how to kill?
I'm not. I'm going to teach you how to survive.
ทำไมคุณสอนผมเรื่อง
Come.
ทำไงถึงฆ่าได้ ฉันเปล่า ฉันสอนเรื่องการมีชีวิตรอด การอยู่รอด การเอาชีวิตรอด
Discretion is paramount in my profession. We must walk the streets freely,
อ๋อเนี่ย
seen but unseen. You too must learn to blend like us
นี่ครับ เราเพิ่งได้
and become one with the city's crowds.
skill นี้เหรอกากจริงๆเลย
My girls will show you how.
ตามพอลล่า พอลล่า พอลล่าอะไรเหรอ
Gone.
เฮ้ยทำไมมันไม่เนียนให้อ่ะ
What's he doing?
เฮ้ยเชี่ยละ โหยอะไรวะมันไม่เนียนให้กูเนี่ย ทำไมไม่เนียนให้กูต่อยแม่งเลย เฮ้ยอะไรวะ
Discretion is paramount in my profession. We must walk the streets freely, seen but unseen. You too must learn to blend like us and become one with the city's crowds.
ต้องเป็น หนึ่งกับ
My girls will show you how.
กลุ่มผู้คนนมว้าว นี่ครับได้ละ เนี่ยได้ละ เอาไม่ได้อีกอะ ต้องชุกชุนชุกชุ่มจริงๆเหรอถึงจะเอ้ยขอเปิดแมปก่อนได้ไหมอ่ะ ครับได้ละ พอลล่ารีบเดินไปไหนวะ เอาเดินเร็วหน่อยป้า อุ้ย สี่สามคน อย่าให้กูมีดาบนะพวกมึงนะอย่าให้กูมีดาบนะ อย่าหาว่าไปเตือนนะน้อง โอ้สามคน โอเคครับเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นแหละ เกียร์ทีแล้วคลิปนี้ นานโข เดี๋ยวดิ ดีดีทำดีทำต่อไป ให้กูเดินไปถึงไหนเนี่ย เลี้ยว อ๋อพาวนรอบเมืองนะฮะ
Bene. Now that you've learned to blend, I'll show you how to use it for more than just running around.
แบ้ เนี่ยแปลว่าอะไรอะ เยี่ยม ป่าวะ ประมาณว่า excellent
Let's teach you how to steal.
โอเค How to steal โอ้กูรู้แล้ว How to steal เนี่ย fast walk กูรู้
Thief! Thief! Once you've stolen
<laughs> เร็วได้ใจเหียวพอง
you must linger. Stop him!
อะไรเอาตื่นกันใหญ่ โอเค ขโมยสัก5คน 1 2 3 4 5 ว้าว เฮ้ย อย่าเพิ่งต่อยกู ต่อยไปหมัดหนึ่ง Brain skill learn ตอนนี้เราสามารถใช้ skill ซ่อนตัวได้แล้ว Stealth skill เลยก็ขโมย stealth อะไรอ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสำหรับการเดินเล่นใน ที่นี่ที่ไหน อิตาลีเหรอ อยู่ที่ไหนนะ ฟิโอเลนเหรอ ฟิโอ สักอย่างเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเจอต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ เข้ามาชมคลิปนี้กันนะฮะ ก็ นะครับ สวัสดีครับ